สวยฮอตสู้ร้อน แมท ภีรนีย์ ปล่อยซีนแซบในชุดทูพีซสีฟ้าสดใส มาพร้อมแคปชั่นเด็ดตามสไตล์จน เกรท วริทไม่พลาดโผล่แซว ดื้อแน่ๆน้องคนนี้ สาดความฮอตปรอทแตกออกมาสู้อากาศร้อนอีกแล้ว สำหรับนางเอกสาวสวย แมท ภีรนีย์ คงไทย ที่ล่าสุด 21 สิงหาคม 2566 สาวเจ้าก็ได้ออกมาเปิดโพสต์อวดโหมดที่ทั้งแซ่บทั้งน่ารักดีต่อใจให้แฟนๆ ใจละลายกันสนั่นอินสตาแกรม สวยเก่งครบเครื่อง มายด์ ณภศศิ ประกาศข่าวดีจบป.เอกแล้ว สูญเสียคนสำคัญ คริส ธีรวัฒน์กราบเท้าลาสุดอาลัยเผยอีกกี่ชาติก็ขอเป็นหลานอาม่าตลอดไป บอยปกรณ์เปิดภาพฉลองวันเกิดกับบุคคลที่รัก เรียบง่ายและอบอุ่นมากโดยงานนี้ แมท ภีรนีย์ ก็ได้เผยภาพสวยสุดโซคิเว่ในชุดว่ายน้ำแบบทูพีซสีฟ้าน่ารักสดใสโพสท่าฉายออร่าผิวขาวสวยหุ่นเป๊ะปัง สู้แสงแดดที่ริมทะเลและแน่นอนว่างานนี้สาวเจ้าก็ไม่ลืมที่มีแคปชั่นแคปใจเด็ดดวงมาฝากอีกครั้งว่า อย่าให้หนูต้องเปรี้ยวเพราะขี่จักรยานมือเดียวหนูก็ทำมาแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่สาวแมทได้ปล่อยเซตสวยแซ่บชวนใจละลายดังกล่าวไปแล้วนั้น บรรดาเพื่อนพ้องน้องที่คนบันเทิงและแฟนๆก็ไม่พลาดเข้ามากระหน่ำกดไลค์ให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ชมออร่าความสวย ความปังของสาวเจ้ากันยกใหญ่ เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มคู่จิ้นอย่าง เกรท วรินทรที่ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่า ดื้อแน่ๆ น้องคนนี้ และทางสาวแมทก็ไม่วายตอบกลับชวนจิ้นจิกหมอนว่า ถ้าอยู่กับพี่เกตสัญญาจะไม่ดื้อครับเครื่องหมายตัวหนอน